ฎีกายกฟ้อง เบนซ์ เรซซิ่ง ข้อหาสมคบค้ายา คดีฟอกเงิน รับโทษเกินแล้ว ได้ปล่อยตัวเย็นนี้ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสี่ ตุลาคม ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ศาลนัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกา คดียาเสพติด หมายเลขดำ อย สองสองศูนย์หนึ่ง ทับ สองห้าหกศูนย์ ที่พนักงานอัยการคดียาเสพติด สิบ เป็นโจทก์ ยื่นฟ้อง นายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดช หรือเบนซ์ เรซซิ่ง อายุ สามสิบหก ปี อดีตสามี แพท ณปภา ตันตระกูล นักแสดงและพิธีกรสาวชื่อดัง นายประเสริฐ รสานนท์ หรือเน็ต อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ชาวจังหวัดนนทบุรี และนางสาวอังสุพร อินนา หรืออุ้ม อายุ สามสิบห้า ปี ชาวจังหวัดน่าน สองสามีภรรยา เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงสาม ในความผิดร่วมกันสนับสนุนหรือช่วยเหลือ หรือสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ฐานร่วมกันฟอกเงิน ตามพรบมาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตรา สาม สี่ หก สิบ สิบสี่ และพรบยาเสพติดให้โทษ พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ตามมาตรา สาม ห้า เก้า หกสิบ โดยอัยการโจทก์ยื่นฟ้องคดีเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ระบุพฤติการความผิดสรุปว่า เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบ จำเลยทั้งสามกับนายณัฐพล หรือบอยนาฏคำ จำเลยคดีค้ายาเสพติดของศาลอาญากับพวกที่หลบหนี โดยร่วมกันวางแผนแบ่งหน้าที่กันทำในการเป็นผู้จัดหาครอบครอง เก็บรักษาลำเลียงยา หาลูกค้า และเป็นเครือข่ายการรับยาเสพติด รวมทั้งจัดการด้านการเงินที่เกี่ยวข้องที่นายณัฐพลหรือบอย กับพวกเป็นผู้จัดหายาเสพติด และเป็นผู้ประสานงานในการขนถ่ายลำเลียง ซึ่งวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ห้าเก้า เจ้าพนักงานได้จับกุมพร้อมของกลางยาบ้า หนึ่งแสนสี่หมื่น เม็ด และยาไอซ์ชนิดเกล็ดขาวน้ำหนัก สิบเก้า กิโลกรัมเศษ โดยนายณัฐพลหรือบอยนาฏคำ ได้โอนเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติด เข้าบัญชีนายอัครกิจ นายสรรเสริญ และนางสาวอังสุพร รวม ห้าสิบสาม ครั้ง เป็นจำนวนเงิน สิบเอ็ดล้านเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ซึ่งนายอัครกิจ จำเลยที่หนึ่ง ไปซื้อรถแลมโบกินีและรถจักรยานยนต์ราคาแพงด้วย เหตุเกิดที่แขวงคลองกุ่ม เขตบึงกุ่ม แขวงคลองพล เขตจตุจักร กทม และที่อื่นๆเกี่ยวพันกัน ในชั้นสอบสวนและชั้นพิจารณา นายอัครกิจ จำเลยที่หนึ่ง ให้การปฏิเสธโดยตลอด ส่วนจำเลยที่สอง สาม ก็ได้รับสารภาพผิดฐานฟอกเงินเท่านั้น คดีนี้ศาลอาญาพิพากษาเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้จำคุกนายอัครกิจ จำเลยที่หนึ่ง เป็นเวลา แปด ปี ฐานร่วมกันฟอกเงิน และให้ยกฟ้องข้อหาสนับสนุนหรือช่วยเหลือ หรือสมคบกันค้ายาเสพติด ตามพรบยาเสพติดให้โทษ และพรบมาตรการในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ส่วนจำเลยที่ สอง สาม มีความผิดฐานร่วมกันสนับสนุนหรือช่วยเหลือ หรือสมคบค้ายาเสพติด และฐานร่วมกันฟอกเงิน ให้จำคุกคนละ แปด ปี ซึ่งให้การสารภาพศาลลดโทษกึ่งหนึ่ง จำคุกฐานฟอกเงินคนละสี่ปี และฐานสมคบกันทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดให้จำคุกอีกคนละยี่สิบปี ปรับคนละสี่แสนบาท รวมจำคุกจำเลยที่สอง สาม คนละยี่สิบสี่ปี ปรับคนละสี่แสนบาท จำเลยยื่นอุทธรณ์ อย่างไรก็ตามศาลอุทธรณ์พิเคราะห์พยานหลักฐานแล้ว พิพากษาให้แก้เพิ่มโทษ นายอัครกิจจำเลยที่หนึ่ง มีความผิดฐานสนับสนุนช่วยเหลือ หรือสมคบค้ายาเสพติด และฐานฟอกเงิน จำคุกรวม สามสิบหก ปี แปด เดือน ปรับ สามล้านสามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสามจุดสามสาม บาท ส่วนจำเลยที่สองกับสามปี เหลือจำคุกคนละ ยี่สิบสอง ปี หก เดือน ปรับคนละ สี่แสนบาท พวกจำเลยยื่นฎีกา เบิกตัวจำเลยจากเรือนจำ มาฟังคำพิพากษาศาลฎีกา ซึ่งนายอัครกิจจำเลยที่หนึ่ง ยื่นฎีกาเพียงคนเดียว ศาลฎีกาตรวจสอบสำนวนปรึกษาหารือแล้ว เห็นว่าแม้คดีนี้อัยการโจทก์จะมีรองผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด และเจ้าพนักงานตำรวจ เจ้าพนักงานปปง เบิกความทำนองเดียวกันว่า นายอัครกิจจำเลยที่หนึ่ง มีส่วนรู้เห็นและเป็นผู้สนับสนุนการค้ายาเสพติดของกลาง แต่อย่างไรก็ตาม จำเลยคนอื่นในคดีนี้ ไม่เบิกความอ้างถึงว่า นายอัครกิจจำเลยที่หนึ่ง ร่วมกระทำผิดตามที่อัยการโจทก์ฟ้องในความผิด ฐานร่วมกันสนับสนุน หรือช่วยเหลือหรือสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พยานหลักฐานโจทก์ยังมีข้อสงสัยตามสมควร จึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้นายอัครกิจจำเลยที่หนึ่ง ที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำเลยที่หนึ่ง ฐานร่วมกันสนับสนุนหรือช่วยเหลือหรือสมคบกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนั้น ศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาจำเลยที่หนึ่งฟ้องขึ้นพิพากษายกฟ้อง นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายอัครกิจหรือเบนซ์ เรซซิ่ง อดีตสามีแพท ณปภา มีความผิดเฉพาะข้อหาร่วมกันฟอกเงิน ซึ่งศาลอุทธรณ์จำคุก สามปี สี่เดือน โดยนายอัครกิจหรือเบนซ์ เรซซิ่ง ติดคุกมาแล้ว สี่ปีพิเศษ ดังนั้นจะได้รับการปล่อยตัวที่ทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางในช่วงเย็นวันนี้ ด้านมารดานายอัครกิจหรือเบนซ์ เรซซิ่ง กล่าวว่า รู้สึกดีใจมากจนพูดไม่ออก ที่ผ่านมาเสียใจที่ลูกชายมาติดคุก แต่ตอนนี้ลูกชายติดคุกครบแล้ว ดังนั้นตอนเย็นนี้ครอบครัวและเพื่อนก็เตรียมตัวจะไปรับลูกชายที่เรือนจำ